สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VMCCLAIN Channel วันนี้เราจะมารีวิวโมเดล One Piece กันเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับนิโคโรบินครับผม งานจากค่าย BANDAI ครับผมจัดทำโดย BANPRESTO โรบินตัวนี้จะอยู่ในลายของ Glitter and Glamour นิโคโรบิน Wanokuni Style ครับผมส่วนประวัติคร่าวๆของตัวโรบินเนี่ยจะมีฉายาว่าเทพวิบัตินิโคโรบินครับผมค่าหัวเริ่มต้นอยู่ที่ 79 ล้านเบลี up ขึ้นมาเป็น 80 ล้านเบลีครับผมแล้วก็ค่าหัวปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 130 ล้านเบลีบ้านเกิดอยู่ที่เกาะโอฮาร่าครับโรบินเป็นอดีตของกลุ่มบาล็อกเวิร์คครับผมปัจจุบันเป็นนักโบราณคดีของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางส่วนครอบครัวของโรบินเนี่ยมีแม่ชื่อนิโคโอลิเวียครับผมเสียชีวิตไปแล้วในเหตุการณ์ที่รัฐบาลเนี่ยใช้วัตคอถล่มโอฮาร่าและด็อกเตอร์โคบาครับผมหัวหน้าบรรณารักษ์ในห้องสมุดโอฮาร่าส่วนความฝันของโรบินเนี่ยคือการค้นพบโพนิกรีฟที่บอกเล่าเรื่องราว100 ปีความว่างเปล่าครับผมโรบินเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายที่สามารถอ่านและเขียนโพนิกรีฟได้และโรบินเป็นผู้ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจผลฮานะฮานะสายพาราเมเซียมหรือผลดอกไม้ครับผมสามารถงอกและแตกส่วนต่างๆของร่างกายที่ไหนก็ได้ในรัศมีครับผมในช่วง time skip 2 ปีเนี่ยโรบินถูกคุมะเนี่ยส่งไปอยู่กับกองคณะปฏิวัติครับผมในภาควาโนะโรบินปลอมตัวเป็นเกชาฝึกหัดในเมืองหลวงไต่เต้าเป็นโตท็อปและคอยสืบหาข้อมูลต่างๆครับผมตอนนี้เนี่ยรวมตัวกับพวกลูฟี่แล้วเรียบร้อยกำลังเข้าสู่ศึกตัดสินครับผมก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของตัวโรบินจังเนาะมาเดี๋ยวเรามาดู artwork ของตัวกล่องก่อนดีกว่านะครับสำหรับ artwork ของตัวกล่องในด้านหน้าจะมีโรบินครับผมแบบครึ่งตัวอยู่ด้านหน้ากล่องนะครับผมแล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์ของตัว BANDAI เนี่ยอยู่ทางด้านขวาล่างตาสัญลักษณ์ของตัว BANPRESTO อยู่ทางด้านขวาบนครับผมแล้วก็จะมีตัวที่บ่งบอกว่าเป็นลายของ Glitter and Glamour นิโคโรบิน Wanokuni Style เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็น artwork ของทางด้านหน้ากล่องเนาะด้านข้างครับผมสำหรับด้านข้างทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองของตัวโมเดลโรบินครับผมแล้วก็จะมีด้านล่างเนี่ยที่บ่งบอกเป็นลายของ Glitter and Glamour ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับด้านข้างฝั่งนี้ด้านข้างอีกข้างนึงครับสำหรับ artwork ทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีมุมมองต่างๆครับผมของตัวนิโคโรบินอยู่ด้วยนะแล้วก็จะมีตัวโมเดลของนิโคโรบินเนี่ยแบบเต็มตัวที่ยืนหันข้างอยู่ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของทางด้านฝั่งนี้ด้านบนครับผม artwork ของทางด้านบนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมจะบ่งบอกเป็นลายของ Glitter and Glamour อย่างเดียวนะครับผมด้านหลังครับสำหรับ artwork ของทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีหลักๆนั่นก็คือตัวนี้ครับผมจะบ่งบอกว่างานนี้ออกมา2ลายครับผมนั่นก็คือแบบ A สีปกติแล้วก็แบบ B สีพิเศษครับผมจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของทางด้านหลังด้านล่างครับผมส่วน artwork ของทางด้านล่างนี่ก็จะเป็นผู้คำเตือนต่างๆตามแบบฉบับของตัว BANDAI และ BANPRESTO ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ artwork ของตัวกล่องเมื่อแกะกล่องออกมาสิ่งหลักๆที่เราจะได้นะครับผมนั่นก็คือส่วนฐานจะได้มาเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับผมก็ดูมันดูบางๆไปนิดนึงเนาะ <laughs> แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับผมนั่นก็คือส่วนลำตัวจะได้มาเป็นเต็มตัวอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือส่วนหัวของโรบินจะได้มาเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเมื่อแกะกล่องออกมาสำหรับตัวโมเดลครับผมอันนี้เนี่ยขอบ่นนิดนึง <laughs> บ่นนิดนึงครับผมเพราะว่าตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันมีสีที่เป็นพวกสีถลอกเนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะมันไม่ได้เป็นตำหนิจากโรงงานหรือว่าตำหนิจากการจัดส่งครับผมแต่ว่ามันน่าจะเป็นเกิดจากตอนที่อยู่ในกล่องในขณะที่ตัวโมเดลเนี่ยอยู่ในซีนแต่ว่าถูกเสียดสีกันระหว่างพวกตัวฐานหรือว่าส่วนที่มันถูกแยกส่วนออกมาเนี่ยมันทำให้ตัวโรบินตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยครับผมมันมีตำหนิพอสมควรเลยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่แหมน่าเสียดายนะครับผมส่วนอื่นเนี่ยผมก็ ดูดีนะตัวนี้แต่ว่า detail ก็อย่างว่านะครับผมดูน้อยไปนิดนึงนะ <laughs> เราได้อะไรจากตัวนี้บ้างเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวใบหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับงานปั้นของตัวใบหน้าเนี่ยก็ประมาณนึงครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมว่าคนที่ปั้นงานของโรบินได้ดีเนี่ยมันมีน้อยนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะครับผมงานปั้นของตัวใบหน้าโรบินเค้าโครงของใบหน้าโรบินที่อ้างอิงมาจากในมังงะหรือว่าในอนิเมะเนี่ยครับผมหน้าจริงของโรบินเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากเลยเพราะฉะนั้นงานปั้นออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำให้เหมือนกันในมังงะหรือในอนิเมะเนี่ยครับผมมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะแต่ว่างานนี้นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดูดีแล้วก็ดูน่ารักนะครับผมใช้ได้เลยงานลงสีงานลงเส้นที่ตัวแววตาแล้วก็งานเก็บสีที่ตัวริมฝีปากเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะใช้ได้ครับผมยังมีความน่ารักของตัวโรบินอยู่ยังประมาณว่าหันมาดูแว็บแรกเลยเนี่ยโรบินนะครับผมยังเหลือกลิ่นอายตรงนี้ไว้อยู่ก็ถือว่ายังทำออกมาได้ดูดีและใช้ได้ครับผมส่วนตัวใบหน้าเนี่ยเค้าโครงถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะแล้วก็งานลงสีงานลงเส้นเนี่ยใช้ได้งานปั้นของตัวทรงผมเนี่ยก็ไม่แพ้กันครับผมงานส่วนของทรงผมเนี่ยไม่ค่อยมีสีเลอะและสีเปอะสักเท่าไหร่นะถือว่าทำออกมาได้อย่างดูดีแล้วก็โอเคครับผมด้านหลังของตัวทรงผมเนี่ยก็จะมีตัวโบให้มาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเก็บรายละเอียดดีแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเขาอ้างอิงมาจากในหน้าปกของตอน 929 ของในมังงะนะก็จะมีชุดนี้เนี่ยโผล่มาในหน้าปกนั้นนะครับผมก็ผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าโรบินเคยใส่ชุดคุโนอิจิฝึกหัดด้วยเหรอ <laughs> นะครับผมส่วนด้านหลังของทรงผมเนี่ยก็จะมัดเป็นทรงหางม้าครับผมแล้วก็ตรงปลายผมเนี่ยก็จะปล่อยแบบปิ้วๆนะครับผมก็ดูสวยงามดีใช้ได้ครับผมรายละเอียดตรงส่วนนี้ถือว่าทำออกมาได้ไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่เนาะงานลงสีของตัวโบเนี่ยก็ถือว่าเก็บมาอย่างครบถ้วนครับผมไม่ค่อยมีสีเลอะไม่ค่อยมีสีเปิดตรงจุดนี้สักเท่าไหร่นะด้านหน้านิดนึงครับผมงานปั้นของตัวสรีระของตัวโรบินเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมบึ้มบั้มตามแบบฉบับของตัวโอดะอยู่แล้วเนาะ <laughs> นะครับผมจะออกมาเป็นทรงประมาณนี้เลยนะซึ่งก็จัดว่าดูดีครับผมเพราะว่าในมังงะใหญ่เท่าไหนในโมเดลประมาณนั้นเลยนะครับผม <laughs> ก็ขอพูดในประมาณนี้พอเนาะส่วนด้านหน้าของตัวชุดตัวเสื้อเนี่ยครับผมงานลงสีถือว่าดูดีแต่อย่างที่ผมบอกครับผมมันมีพวกสีและสีเปอะบ้างนิดหน่อยนะครับผมจะมีถ้าสังเกตดีจะมีตรงตัวคอนะครับผมตรงคอเนี่ยจะมีสีเลอะอยู่หน่อยนึงนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะเพราะว่าตอนจัดส่งมาเนี่ยส่วนหัวเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับส่วนตัวนะครับผมเพราะงั้นอาจเกิดการเสียดสีอะไรขึ้นมาได้ทำให้สีเปอะสีเลอะขึ้นมาที่ตัวหรือเป็นรอยถลอกที่โมเดลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่ยังดูโอเคอยู่นะครับผมนั่นคือตัวชุด งานเก็บสีของตัวชุดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะยิ่งลวดลายของตัวชุด detail ของตัว ลายชุดเนี่ยครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีงานลงสีงานลงเส้นเนี่ยทำออกมาได้โอเคครับผมไม่ค่อยมีสีเลอะสีเปอะที่ตัวชุดให้เห็นนะครับผมถือว่าใช้ได้เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับผมคือผ้าโพกเอวผ้าโพกเอวเนี่ยเก็บออกมาเป็นสีโทนสีเหลืองแก่ๆก็ถือว่าดูสวยงามดีเนาะแล้วเขาก็เก็บตัวสายรัดของตัวผ้าโพกเอวมาให้ด้วยนะครับผมยาวไปถึงด้านหลังเลย ตัวชุดเนี่ยลายดอกไม้ด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมถือว่ารายละเอียดที่เขาสามารถเก็บได้เนี่ยเขาก็เก็บมาให้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็เก็บมาให้ละเอียดด้วยครับงานลงสีงานลงเส้นดูดีนะงานนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยครับผมไหนๆก็อยู่ด้านหลังแล้วเนาะก็ขอต่อที่โบนิดนึงตัวโบของด้านหลังเนี่ยครับผมก็ไม่มี detail อะไรนะแต่ว่างานปั้นของตัวโบที่มันเป็นพวกรอยยับรอยพับเนี่ยครับผมเขาเก็บมาให้อย่างดูดีแล้วดูสวยงามดีครับผมถือว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยใช้ได้นะครับผมแล้วตัวโบเนี่ยทำออกมาเป็นทรงแบบปลิวๆหน่อยนะครับผมดูสวยงามดีโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับผมอันนี้ที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าชื่นชมนั่นก็คือตรงส่วนที่เป็นลายดอกไม้ของด้านหลังครับผมแม้ว่าตรงนี้เนี่ยครับผมจุดนี้เนี่ยถ้ามองจากด้านหลังจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าเขาก็เก็บมาให้อย่างครบถ้วนนะครับผมอีกมุมหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะถ้ามองดูดีๆด้านในเนี่ยครับผมก็จะมีลายดอกไม้ของตัวชุดด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้ามองผิวเผินไปแล้วเนี่ยตัวโบจะบังอยู่แต่ว่าเขาเก็บมาให้อย่างสวยงามแล้วก็ละเอียดครับผมถือว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเก็บมาได้อย่างดีนะสวยงามครับผมงานปั้นของตัวมือเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะมือนิ้วเรียวสวยงามครับผมงานลงสีของส่วนเนื้อเนี่ยครับผมทำออกมาได้ดีถือว่าสวยงามครับผมมืออีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะ ดูดีครับผมตรงนี้สวยงามมากเลยถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะเพราะว่านิ้วไม่ดูยาวจนเกินไปแล้วก็ไม่ดูสั้นเต๋อจนเกินไปนะครับผมทำออกมาได้ดูสวยงามนะครับผมอีกนิดนึงครับผมรายละเอียดของตัวโรบินตัวนี้นั่นก็คือตัวถุงน่องนะครับผมตัวถุงน่องตรงนี้เนี่ยงานลงสีถือว่าทำออกมาได้อย่างโอเคครับผมแต่มันมีรอยถลอกอย่างที่ผมบอกครับผมจากที่อยู่ในกล่องเนาะตัวนี้เนี่ยผมก็จะเจอรอยถลอกประมาณนี้อยู่นะครับผมแต่รอยถลอกตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกล็อตทุกกล่องจะมีเหมือนกันหมดไหมนะแต่ให้ผมเดาว่าไม่น่าจะมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมน่าจะเป็นแค่บางกล่องเท่านั้นที่เกิดอาการอย่างนี้ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่โดนมานะครับผม <laughs> นะทุกคนคงโดนไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนลายของตัวถุงน่องทางฝั่งนี้เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้อย่างดูดีครับผมสวยงามงานลงสีละเอียดดีใช้ได้ครับผมนะสวยงามครับอีกข้างหนึ่งไม่ได้มีถุงน่องนะก็จะเป็นประมาณนี้นิดนึงครับผมเก็บรายละเอียดของตัวรองเท้างานรายละเอียดของตัวรองเท้าเนี่ยงานลงสีตัวเล็บอะไรพวกนี้ครับผมเขาทำออกมาได้อย่างดูดีนะสวยงามครับผมงานเก็บสีแล้วก็รายละเอียดของตัวพื้นรองเท้าเนี่ยทำออกมาได้อย่างสวยงามทั้งสองข้างเลยนะ ดูดีครับผมงานปั้นของตัวเท้างานเก็บงานลงสีถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวครับผมสวยงามใช้ได้เลยนะก็จะมีประมาณนี้นะไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมสำหรับตัวโรบินตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็น ตัวชุดสักมากกว่านะครับผมที่เป็น detail หลักๆของตัวชุดนี้นะก็ดูสวยงามดีครับผมครบถ้วนนะไม่น่าจะตกหล่นอะไรแล้วนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับผมนั่นคือตัวส่วนสูงของโรบินตัวนี้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะนั่นก็คือประมาณ 24-25 cm ครับผมโดยประมาณนะ 24-24 25 cm ก็สูงพอสมควรเลยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับผมได้มาจากพ่อค้าท่านหนึ่งที่อยู่ในเพจซื้อขายประมูลแลกเปลี่ยนโมเดลวันพีซนะได้มาในราคา 680 บาทนะครับผมก็พยายามอย่ายึดติดกับราคาที่ผมได้มานะ เพราะว่าค่าเงินมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโรบินนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมรีวิวง่ายเลยตรงนี้ <laughs> นะมาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูคร่าวๆอีกสักรอบนึงนะครับผมงานโรบินตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะ ใช้ได้ครับผมสวยงามหลายๆจุดที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ สวยครับผมแต่ก็มีเรื่องที่แบบว่ามันไม่ใช่ตำหนิจากโรงงานนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะตำหนิที่ใคร เพราะว่าตำหนิจากการจัดส่งก็ไม่ใช่นะครับผมแต่ว่ามันคือ packaging ของตัวงานนี้มากกว่านะที่มันเสียดสีกันอยู่ในกล่องทำให้เกิดพวก damage หรือว่ารอยถลอกส่วนพวกนี้นะครับผมแต่ส่วนอื่นของตัวโรบินตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ งานลงสีผิวงานปั้นตัวใบหน้าก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมงานลงสีของตัวชุดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะ งานลงสีของตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีครับผมอันนี้ผมยอมรับเลยนะ สวยงามครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากเลยนะสำหรับโรบินตัวนี้เนี่ยน่าเก็บครับผมน่าเก็บ <laughs> นะสวยงามครับใช้ได้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับโรบินงาน Glitter and Glamour นิโค โรบิน Wanokuni Style นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมก่อนจากกันในวันนี้ก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับแหม่รีวิวสั้นเชีย <laughs> แต่โรบินจังตัวนี้น่ารัก